สวัสดีค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวคือเก่าเด้อค่ะ <laughs> เอาละจะมาเว้าเว้าเรื่องน้องหลาเนาะ น้องหลาลำละครน้องน้องหลาเป็ดน้อยกับกับกาเป็นจังไดล่ะ เป็นจังไดล่ะอ่าเมื่อวันเสาร์ที่แล้วเนาะโอ้ย ดีขึ้นเรื่อยๆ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 เนาะคือเก่า บอกคือเก่าแต่ว่าขึ้นขึ้นเรื่อย ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆโอ้ยประทับใจหลายเนาะ FC เพิ่น FC ต่างประเทศ FC อเมริกาเนาะซื้อทองให้บาทหนึ่งแต่ก็ได้ยินข่าวว่าที่กำลังสิซื้อรถรถให้เด้รถตู้ได้ยินข่าวว่าจังซั่นเด้อค่ะ อ่าได้ยินว่าต่อไปสิซื้อรถตู้ให้น้องเขา มันสิแท้หรือบ่แท้จังใดก็ค่อยเบิ่งติดตามตอนต่อไปเนาะแต่ว่าพี่พลอยว่าน่าสิน่าสิแม่นอยู่แต่จังใดเขาบ่เขาบ่เว้ามาดอก ตอนนี้เขา support มาให้ให้ทองเนาะทองบาทหนึ่งเนาะ เออน้องเพิ่นก็ดีใจเนาะโอ้พี่พลอยก็ดีใจนำ <laughs> และตอนนี้ก็ฮู้ตึกว่าพี่พลอยเบิ่งตะกี้นี่เข้าไปเบิ่งตะกี้นี่ห้าแสนสอง ห้าแสนสองแล้ว โอ้มันก็ยังก็ยัง ดันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆได้ล่ะพี่พลอยก็เบิ่งทุกมื้อตอนนี้พี่พลอยก็เบิ่งอยู่ทุกมื้อเบิ่ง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 อยู่ตะกี้ก็เบิ่งตะกี้ก็เอ้ยว่าเบิ่ง จักว่าเป็นร้อยๆแล้ววะ <laughs> ตะกี้ก็ยังเข้าไปเบิ่งอยู่ เข้าไปเบิ่งอยู่ก็ ห้าแสนสองกว่าแล้วล่ะ ยังบ่หยุดได้นี่ ยังจะต้องไปขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆตอนนี้ เออ อันนี้พี่พลอยก็เบิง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 คลิปของน้องเขา วันนี้ตอนไปไหนตอนนี้น้องอยู่ขอนแก่นเนาะตอนนี้เนาะ ตอนนี้อยู่น้องน้องรู้สึกว่าอยู่จะอยู่ขอนแก่นตอนนี้ เราบรรดาอ่า บรรดาเมียเมีย <laughs> เมียที่ซีกับมาเนาะเจ๊ขาวมาเนาะบรรดาน้องลินดา น้องปาบู น้องสายฝน น้องมิกซี่มาหลายคนเลย มากันหลายคนเลยตอนนี้กลับไปแล้วล่ะ กลับแล้ว โอ้สนุกสนานพี่พลอยว่าแบบรู้สึกว่ามีความคึกคืนคึกคืนขึ้น <laughs> พี่พลอยเบิ่งเออติดตามเบิ่งอยู่เนาะก็เบิ่งจนกระทั่งเขาจิตฮอดกลุ่มปิดน่ะ เบิ่งไปเรื่อยๆที่ฮอดพอเขาปิดกลุ่มแล้วก็ตกก็บ่ได้เบิ่งเนาะอันนี้ก็เลยพี่พลอยก็เลยมาเบิ่งตอนเช้าทีนะ โอ้ยเนาะ คนที่ว่า <laughs> ที่ว่าน้องเขาก็ พี่พลอยเขาไปเบิ่งแล้วเนาะพี่พลอยเขาไปเบิ่งคนที่ว่าช่องที่ไล่ไล่น่ะไล่ว่าน้องเขานะพี่พลอยเขาไปเบิ่งแล้ว <laughs> พี่พลอยก็ตื้อๆอยู่พี่พลอยก็เบิ่งเอาเบิ่งตื้อๆเบิ่งไป พี่พลอยก็เบิ่งเขาอะแล้วแต่จิตใจเขาเนาะคนเขาจิตใจเขาเป็นจังซั่นเขาก็เขาก็มองคนในจังซั่นน่ะแต่สำหรับพวกโตมันจิตใจโตบ่ได้เป็นจังซั่นโตก็ได้แต่แต่แต่เบิ่งซื่อๆน่ะ เบิ่งซื่อๆเด้บ่คอมเมนต์เด้อค่ะบ่คอมเมนต์บ่อีหยังเท่านั้นได้แต่เบิ่งซื่อๆเข้าไปเบิ่งซื่อเบิ่งอยู่เดี๋ยวเดียวเบิ่งบึดเดียว เออพี่พลอยไปเบิ่งอยู่แล้วล่ะแต่พี่พลอยสังเกตเบิ่งนะพี่พลอยเข้าไปเบิ่งนะคนคนรักเป็ดน้อยหลาย FC เป็ดน้อยหลายหลาย แล้วที่นี่คนที่เขาไปว่าเพิ่นนะ มีอยู่ มีอยู่ คนที่ว่าที่ว่าไอ้เขาค้างเพิ่นน่ะไอ้ที่ว่าเว้านะมีอยู่สองคนหรือสามคนเท่านั้นน่ะนอกนั้นนะโอ้ยมีแต่ว่า FC ของน้องคำหลาทั้งนั้น <laughs> พี่พลอยบ่เอ่ยชื่อดอกเนาะว่าช่องไหนเนาะแต่ฮู้อยู่พี่พลอยเข้าไปเบิ่งอยู่แต่ว่ากระจาหรือโตนเพิ่นเนาะบอกว่าจิตใจเพิ่นเป็นจังซั่นเนาะโตก็เอาที่ว่าจิตใจพวกโตดีเนาะโตก็เป็น FC น้องคำหลาอยู่แล้วเนาะโตก็ ช่วยดันดันน้องไปคลิปไหนบ่มีพลาดตอนนี้เพชรลำเพลินกำลังดังค่ะตอนนี้ตะกี้เขาไปเบิ่งน้องโกะก็กำลังแสดงกำลังไลฟ์สดอยู่พวกคนคนตรงก็กำลังไลฟ์สดหลายช่องคนเอไลฟ์สดก็หลายหลายตอนนี้แบบคึกคืนหลาย พี่พลอยก็อยากจิมาเว้าโอ้ยสะอ่อน <laughs> แต่พี่พลอยอยู่ไกลๆพี่พลอยจะเข้าไปเบิ่งเลยได้นี่ ยังอยู่ไกลเกินเนาะอยู่ไกลเกินแล้วที่นี่มันก็จะแบบว่าโตไปบ่ได้ไปสัมผัสตัวจริงสินะ อยากเห็นน้องลาอยากเห็นน้องยา ยาสุภาพพี่พ้อยเห็นแล้วเพราะว่าพี่พ้อยไปอ่า อ่าตอนนั้นพี่พ้อยไปสาวน้อยเนาะพี่พ้อยเห็นยาสุภาพอยู่ <laughs> ก็ยังมาเว้ากันยังมาเว้า เออเพิ่นก็ยังมาสัมภาษณ์ FC อยู่นะพี่พ้อยไปอยู่ตรงนั้นล่ะ ยาสุภาพเพิ่นเป็นคนดีเด้พี่พ้อยเห็นน่ะคนดีเด้ ตอนนี้ก็ ปลื้มปลื้มใจก็ที่ว่าปลื้มใจก็ที่ว่าอ่า น้องน้องเขาได้หาแสนกลัว หาแสนกลัวนี่ได้หลายด้วยเนาะได้หลายได้หลายได้หาแสนกลัวขนาดอัลบั้มแรกนึง อัลบั้มแรกของเพชรลำเพลินน่ะเพชรลำเพลินเพิ่นก็ยังยอดวิวเพิ่นก็ยังบ่สูงน่ะเพิ่นได้หาแสนกว่าเนี่ยพี่พลอยก็ว่าโอเคแล้วดิ อ่าเห็นบอกว่า ยอดอ่า ยอดผู้ติดตามเพิ่นก็ยังบ่ฮอดแสนว่าตอนนี้ฮอดแสนแล้วว่าแสนกว่าแล้วล่ะขนาดขนาดยอด ผู้ติดตามเพิ่นยังบ่หลายอัลบั้มแรกของน้องเขาได้หาแสนกว่าพี่พลอยว่าได้หลายเด้ค่ะได้หลายอยู่ตอนนี้ก็ยังได้เรื่อยๆอยู่ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆยังบ่หยุดดอกตอนนี้ยังบ่หยุดดอก ซอยกันเด้อค่ะซอยกันเบิ่งสงสารน้องเขาเนาะเดี๋ยวก็สิมีแล้ววันที่เสาร์เสาร์หน้านี่ก็ไล่สดอีกแม่นบ่อาทิตย์ละเทื่อเนาะ อืมก็ได้อยู่ได้หล่ะพี่พลอยเข้าไปเบิ่งอยู่เห็นเขาบอกว่าบัตรได้ได้เจ็ดพันกว่าแม่นบ่ เห็นว่าพี่พลอยเข้าไปเบิ่งพี่พลอยถามว่าเจ็ดพันกว่าว่าซั่นเนี่ย บัตรเขาผู้ปิดนะเจ็ดพันกว่าก็ได้หลายอยู่เด้เก้าสิบเก้าคูณไปก็ได้หลายอยู่ได้ล่ะ พ่อก็เป็นกำลังใจอยู่ตลอดนะเบิ้งอยู่ทุกมือนั่นน่ะ เบิ้งอยู่ทุกมือทุกมือนี่ก็ยังเบิ้งคลิปอยู่นี่ ว่าจังใดจังใดนี่ ตอนนี้น้องเขาอยู่ไสอยู่ไสเนี่ย <laughs> นั่นเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งตลอด เบิ้งตลอด เก่งกันทุกคนเนาะตอนนี้เก่งกันทุกคนเลย น้องรถเมล์กันนะฮะน้องน้อง นีน่ากันนะฮะน้องเชลลี่กันนะฮะกันทุกคนเลย ห้าแสนสาม ตอนนี้ได้ห้าแสนสามแล้วตอนนี้ ห้าแสนสามแล้วสามมือสามมือห้าแสนสาม แต่ยังไม่จบเท่านี้เราเดี๋ยวก็ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวขึ้นไปเรื่อยๆ พี่พ้อยดันตั้งแต่มือแรกแล้วดัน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 แต่มือแรกแล้ว <laughs> เชียร์เชียร์เชียร์ไปตั้งแต่มือแรกแล้ว <laughs> แล้วตอนนี้ก็ยังยังยังเปิดอยู่มือนี้ก็เปิดหลายรอบอยู่มือนี้ เข้าไปหลายรอบอยู่ นี่ว่าน้องตอนนี้น้องลา น้องลาไปนอนกับกาไปอยู่อยู่ขอนแก่นว่าซั่นเด้ไปธุระขอนแก่นนั่นไปธุระขอนแก่น เป็นกำลังใจกันเนาะพี่พ้อยก็เป็น FC ของน้องหลาอยู่แล้ว พี่พ้อยก็เป็น FC น้องหลาก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะ มาเว้าสู่กันฟังแล้วก็ ติดตามตลอดไปจังซี่นะ เพราะว่าพี่พ้อยติดตามอยู่แล้ว มือมือหนึงก็บ่เป็นหยังแล้วก็นั่งว่างๆก็กดติดตามน้องเขาตลอด คลิปนี้เท่านี้นะจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้บ่มีหยังจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ